ถ้ากระผมกล่าวพูดไม่ผิดเลยว่าวันที่ท่านรอคอย ก็คือในวันนี้ วันที่ท่านฝัน ให้สำเร็จดังใจหมายก็วันนี้ นะครับ หากมากแม้วันหนึ่งวันใหญ่ เราคงเหลือแต่แม่ เราคงเหลือแต่พี่ ไม่มีพ่อที่นั่งอยู่ต่อหน้าเราคนนี้ จะมาพูดลำเพึงลำพันว่ารักก็ไม่ได้ อาหารอะไรที่พ่อเคยกิน ลูกบางคนจำไม่ได้ ผ้าที่เคยห่มที่พ่อชอบห่ม ลูกบางคนก็จำไม่ได้